ถ่ายแล้วเรียบร้อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพี่โนเนาะวันนี้รุ่นที่ 193โรงเรียนรอบที่2ละ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยว สอบถามกันก่อนนะครับ ตอนนี้พี่โนชิ้นงานมีอะไรบ้าง เริ่มจาก
ชิ้นแรกเลยเป็นเก้าอี้
ชิ้นแรกเลย
robot ค่ะ
ก็อี robot นะครับ เป็นพื้นฐานเนาะ
งานพื้นฐานใช้
ครับ
เป็น freehand ค่ะ
ฟิตเป็น hand tool
เออเป็น hand tool
เป็น hand tool นะฮะเป็น อะไรกึ่ง handmade ทีนี้
เออเออ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ อธิบายเริ่มจากตัวนี้ก่อน อันนี้คืออะไรครับ
อ่า อ่า ชั้นวาง ทรงเอค่ะ
ชั้นวางทรง A ที่เป็น
เออ
เริ่มต้นของการฝึกใช้เครื่องจักรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือ
เป็นงาน
มันจะมีมาเพิ่มอีกหลังจากที่เราทำเก้าอี้มานั่ง robot ไปแล้วก็จะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็คืออันนี้ก็จะทำเหมือนกันทุกคนนะส่วนงานสร้างสรรค์ของพี่โนก็จะเป็นชิ้นนี้ฮะโอเคไหนลอง
อืม ค่ะ
อธิบาย concept งานตัวนี้ให้ดูหน่อย
เออเป็นไม้เก่า ทั้งหมดนะคะที
ครับ
่ เก็บ เก็บไม้เก่ามาจากบ้านเก่าอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนขาก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ รั้วเหรอระแนง
เป็นลูกกรงก็ได้
ลูกกรง ก็ ตัดครึ่งแล้วมาทำเป็นขานะคะแล้วก็
อ๋อขาลูกกรงนี้มาตัดเป็นทำเป็นขาชั้นวางเนาะ
ใช่แล้วก็ทำเป็นเฉียง เข้ามาแล้วก็ส่วนตัวกล่องเนี่ยจะเป็นไม้ปาเก้เก่า เอามาเพาะ ต่อกัน
โอเคครับ
โดยแล้วก็ด้านบนจะมีเป็นเขาเรียกว่าหางเหี่ยวใช่ไหมคะครู
เป็นโบก็ได้เป็นหางเหี่ยวก็ได้ครับ
เป็นโบหางเหี่ยวค่ะ
นะฮะ
อันนี้ยากที่สุดละ
โอเค
ของชิ้นนี้
ประสานระหว่างไม้แต่ละชิ้นนะฮะก็จะมี
ใช่ค่ะ
ลูกเล่นเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ
ใช่ก็จะเป็นที่วางลำโพงหรือว่าวางของกระจุกกระจิกอะไรก็ได้ค่ะ
แต่ concept นี่ก็คือใส่ลำโพง
ใช่ค่ะลำโพงแบบ
ครับ
วินเทจหน่อยค่ะ
อ๋อเพิ่ง มาส่งหมาดๆเลยใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้ก็คือทำไว้รออยู่แล้วนะครับสำหรับพี่โน
ค่ะ
แล้วก็ครับ
แล้วก็ไม้เหลือค่ะก็เอามาทำเป็นที่วาง
นี่ก็ไม้เหลือนะครับนี่ฮะ ไม้เหลือจากชุดนี้นะฮะเขาก็จะใช้งานคู่กันไป
ใช่ค่ะก็จะได้เข้าชุดกัน
เนาะ โอเคก็ รวมๆชิ้นงาน concept พี่โนก็จะประมาณนี้เหลือเดี๋ยวเอาไปทำสีทำอะไรเพิ่มต่อ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็เสร็จแล้วค่ะ
ใช่ไหมครับโอเค ภูมิใจนะกับผลงานตัวเองชิ้นนี้ถือว่าโอเคไหม
โอเคมากค่ะ
ครับ
ชอบไม้เก่าอยู่แล้วค่ะแล้วก็เออเห็นมันสามารถทำประโยชน์อะไรอย่างอื่นได้
โอเคตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยมันจะรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนแรกก็ยังแบบกังวลอยู่ว่าความเป็นไม้เก่าด้วยไม้เนื้อแข็งอะไรเงี้ย ในการตัดในการจัดการอะไรของพี่โนก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะตอนแรกอ่ะ กลัวมันจะไม่สำเร็จไงแต่ว่าพอมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยมันยังไงมันก็ต้องจบให้ได้ ด้วยองค์ความรู้ที่พี่โนเรียนมาจากพื้นฐานไล่มา step ตาม step มาเรื่อยๆจนได้เป็นชิ้นงานแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับก็ดีใจกับพี่โนด้วยนะครับเดี๋ยวหวังว่าจะได้เห็นชิ้นงานดีๆของพี่โนอีกนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเรียนต่อหรือเปล่านะ ฮะก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูเงาตรงดำอ่ะ นี่ผม แม่ลำนี่ทำท่า โอเค